ข้าต้องการให้คุณท้าวนำเรื่องไปกราบบังคมทูลพระพี่นาง
กราบบังคมทูลพระพี่นางว่าอะไรหรือเพคะ
ข้าจะหนีกลับอโยธยา แต่จะไม่ไปเพียงผู้เดียว ข้าจะพาพระพี่นางกลับไปด้วย หากข้ายังคิดอยู่ยั้งต่อไป เห็นจะมีภัยถึงชีวิต เจ้าราชนิกุลพม่า คงมิปล่อยให้ข้าเป็นเสี้ยนตำตาตำใจอีกต่อไป อีกประการ ข้ามิอาจทนเห็นมังสามเกียรติปลุกปั่นคนสยามให้ห้ำหั่นกันเอง